Kiko Kostadinov เกิดในปี 1998 ที่บัลแกเรีย ชีวิตวัยเด็กของเขาก็เหมือนเด็กทั่วไป ต่างแค่เพียงสิ่งที่เขาหลงใหลก็คือเรื่องเกี่ยวกับแฟชั่น แต่น่าเสียดายพวกเขาแทบไม่สามารถสัมผัสถึงมันได้เลยแม้แต่นิดเดียว ที่พอจะทำให้นึกถึงมันได้ก็มีแค่เพียงเสื้อผ้าเก่าๆที่เขาได้รับจากคุณลุงเท่านั้น จนอายุครบ 16 ปี ครอบครัวของเขาก็อพยพมาอยู่ที่ลอนดอนเขาใช้ชีวิตและเติบโตเหมือนเด็กปกติธรรมดาทั่วไป จนกระทั่งหลังจากที่เขาจบการศึกษาในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เมื่อคำถามใหญ่ว่าเรียนจบแล้วจะไปทำอะไรต่อดีทำให้เขาค้นพบว่าจริง ๆ แล้วนั้นไฟในวงการแฟชั่นของเขาก็ยังไม่ได้หายไปไหน เขาจึงตัดสินใจที่จะสมัครเรียนที่ Central Saint Martins มหาวิทยาลัยแฟชั่นชื่อดังของโลก แต่ก็ถูกปฏิเสธไป เพราะด้วยเขายังมีพื้นฐานเกี่ยวกับแฟชั่นไม่มากพอ แต่แทนที่สิ่งนี้จะดับสิ้นซึ่งไฟในตัวของเขา มันกลับเป็นเชื้อเพลิงความขยันชั้นดี เขาเลือกที่จะไปขอฝึกงานภายใต้ดีไซเนอร์ชื่อดังมากมาย และใช้ connection ให้เหล่าดีไซเนอร์เหล่านี้ช่วยเขียนจดหมายแนะนำตัวจน Central Saint Martins รับเขาเข้าเรียนในที่สุด จากประสบการณ์ที่สั่งสมมา วันหนึ่งผลงานของเขาก็เริ่มเข้าตากรรมการ โดยระหว่างเรียนในปี 2013 Kiko ได้สร้างผลงานจากเสื้อผ้า Stussy เก่าๆ มาเย็บเข้ากันจนกลายเป็นเสื้อผ้าตัวใหม่ เขาไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทำขายอะไร เขาแค่ทำออกมาฆ่าเวลาเฉยๆ แต่ผลงานชิ้นนี้ทำให้ Stussy ได้ติดต่อเข้ามา เพื่อที่จะ collab ร่วมกันอย่างจริงจังทำให้ในการ collab ครั้งนั้น Kiko ได้เงินมาจำนวนหนึ่ง และเขาใช้เงินทั้งหมดนี้ไปเพื่อการศึกษาต่อปริญญาโท ต่อมาในปี 2016 คอลเลกชัน thesis ปริญญาโทของ Kiko ในชื่อ MA Graduate Collection ได้ถูกนำไปจัดแสดงจนชื่อของเขาถูกกล่าวถึงในวงกว้างโดยผลงานที่เตะตามแมวมอง และหลังจากนั้นเขาได้วางขายสินค้าแฟชั่นภายใต้แบรนด์ Kiko Kostadinov อย่างเป็นทางการ ผลงานที่สร้างชื่อสุดๆ จนดังเป็นพลุแตกของเขาก็หนีไม่พ้นงาน collab ร่วมกับรองเท้าชื่อดังอย่าง ASICS และแนวแฟชั่นสุดล้ำของเขาทำให้รองเท้าวิ่งคู่นี้ได้กลายมาเป็นรองเท้าแฟชั่น และหลังจากรองเท้าถูกปล่อยขายไปได้ไม่นาน มันก็โซเอาเกลี้ยงแผงอย่างรวดเร็วทำให้การเข้ามาของ Kiko ในครั้งนี้ ได้เปลี่ยนสายตาที่ผู้คนมีต่อรองเท้า ASICS ในตอนนี้ไปอย่างสิ้นเชิง และยังถือเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญในวงการ street ณ ปัจจุบันอีกทั้งยังปูแนวทางใหม่ๆ ของแบรนด์ ASICS มาจนถึงตอนนี้เลยล่ะครับ